กับเช่นเคยในช่วงข่าวไอทีนะครับ Apple ปล่อย iOS สิบสามจุดห้า และ iPadOS สิบสามจุดห้า จี เอ็ม สำหรับนักพัฒนานะครับ ให้นักพัฒนาได้จัดการพัฒนาติดตั้งลองใช้งานดูนะครับ ในตอนนี้ iOS สิบสามจุดห้า และ iPadOS สิบสามจุดห้า ที่ปล่อยมาวันนี้ไม่ใช่สำหรับผู้ใช้ทั่วไปนะครับ เป็นรุ่น จี เอ็ม ก็คือรุ่นสำหรับนักพัฒนานะครับผมไว้ในการแก้ไขปัญหานู่นนี่ต่างๆนะครับ หรือเพิ่มเติมเสริมแต่งต่างๆนะครับผมของ ระบบบริการ iOS นะครับสำหรับ iPhone และ iPad นะครับ คาดว่าจะถูกปล่อยให้อัปเดตกันเร็วๆนะครับผม ในเร็วๆในช่วงนี้นะครับสำหรับ ผู้คนทั่วไปนะครับ สำหรับใครที่อยากอัปเดตก่อน นะครับผม แต่เวอร์ชันนี้แนะนำจริงนะครับ ถ้าเอามาใช้ก่อนจะมีบั๊กหรือตัวอันตรายนะครับจึงไม่ค่อยแนะนำก่อนนะครับ ให้รอตัวจริงเลยนะครับผม ลิงก์ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ในแอปของเว็บของ Apple ได้เลยนะครับ เครื่องติดตั้งในของ iTunes นะครับผม ส่วนอุปกรณ์ที่คาดว่าจะรองรับนะครับ iPhone iPhone สิบเอ็ด Pro iPhone สิบเอ็ด Pro Max iPhone สิบเอ็ด นะครับ iPhone เอ็กซ์ เอส iPhone เอ็กซ์ เอส Max iPhone เอ็กซ์ อาร์ iPhone เอส อี รุ่น สอง iPhone X iPhone แปด iPhone เจ็ด iPhone แปด Plus iPhone เจ็ด Plus iPhone เอส อี iPhone หก เอส และ iPhone หก เอส Plus iPod ก็คือ iPod รุ่นที่ เจ็ด นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปลายปีที่แล้ว หรือช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับ iPad iPad Pro รุ่น สี่ สิบสองจุดเก้า นิ้ว iPad Pro รุ่น สอง สิบเอ็ด นิ้ว iPad Pro รุ่น หนึ่ง สิบเอ็ด นิ้ว iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้ว รุ่น สาม iPad Pro รุ่น หนึ่ง สิบจุดห้า นิ้ว iPad Pro รุ่น สอง สิบสองจุดเก้า นิ้ว iPad ห้า iPad หก iPad mini ห้า iPad Air สาม iPad เจ็ด หรือ สิบจุดสอง iPad mini สี่ iPad Air สอง iPad เก้าจุดเจ็ด ก็คือรุ่น Pro รุ่นที่ หนึ่ง และ iPad Pro รุ่นที่ หนึ่ง สิบสองจุดเก้า นิ้วนะครับ สำหรับวันนี้ในช่วง ข่าวเก็บไอทีห้องจอมเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามการชมนะครับผมสวัสดีครับ